ก็เราใส่เพาะพันธุ์ใหม่เข้าไปตัวใหม่เลยมันจะไปไปกำจัดแต่ท่านต้องล้างลำไส้ก่อนนะถ้าไม่ล้างลำไส้ใส่เข้าไปมันยังไม่ทำปฏิกิริยามันตายได้ก่อน นะจุลินทรีย์ตัวดีมันจะตายเสียก่อนเพราะถ้าเกิดไส้เน่าไส้เหม็นเนี่ยมันตายมันแพ้ ล้างลำไส้เสร็จแล้วใช้จุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปเพาะพันธุ์ใหม่โอ้ยไอตัวร้ายมันล้างเกลี้ยง ไอตัวดีไปสร้างภูมิคุ้มกันทำให้อารมณ์ดีนะสร้างสารต่างๆมากมายเลยจุลินทรีย์ตัวดีเห็นไหมถ้าเกิดเรารู้หลักธรรมชาติแล้วคือมันมันชัดมากเลย ยิ่งทำมันยิ่งมีความสุขมันพอแก้ได้เรารู้ธรรมชาติหมดเลยเห็นไหมเราล้างกายล้างจิตล้างทั้งหมดเลยมันยังมีอะไรที่ท่านไม่รู้อีกเยอะในการดูแลสุขภาพมาได้ในห้องนี้แหละ นะเป็นความรู้ชั้นสูง อาจารย์พูดได้เลยเป็นความรู้ชั้นสูง นะ เห็นไหมแต่ละคนมาล้มลุกคลุกคลานลองดูสิคนที่อ้วนเหมือนลูกหมูลองมาฟังอาจารย์ดูสิ ลดแล้วหุ่นดี ไม่ต้องไปใช้คอร์สเป็นแสนไม่ต้องไปใช้ไอยาที่กดประสาทนะที่กินกดประสาทมาน้ำลายไหลยืดยืดยืดหยุดได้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 แล้วตัวนั้นไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ พอกินเข้าไปมันแค่ไปกดไม่ให้หิวพอไม่ให้หิวร่างกายเราก็ต้องการสารอาหาร นะเพราะฉะนั้นเอ่อเราไม่เราไม่กินพอไม่กินเสร็จแล้วไอ้กล้ามเนื้อมันก็เหี่ยวไอ้ตัวที่ลดคือน้ำไอ้ไขมันมันไม่ได้ออกหรอกค่ะแต่ตัวที่ลดสอมาเหมือนซอมบี้มาก็คือตัวน้ำกับตัวกล้ามเนื้อที่ลดลงไปไขมันยังอยู่เหมือนเดิมแล้วท่านจะปลอดภัยได้ไงพอเสร็จจากกินยามันก็โหยหิวโอ้ยกินระเบิดเปิดเทิงก็เกิดโยโย่ค่ะ แล้วคอร์สลดน้ำหนักก็เหมือนกันที่เยอะๆที่ท่านซื้อมาประมาณห้าหมื่นท่านคิดเหรอท่านลดแล้วท่านจะตลอดชีพไม่มีทางอะค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมมันมันมันปรับเออมันดีหน่อยนะมันใช้หลักโภชนาการนะคะมันดีหน่อยช่วยเรากระตุ้นนะแต่พอสุดท้ายเวลาท่านหยุดสิคะ เดี๋ยวปากท่านกินไปสิคะมันสร้างใหม่ไหม มันไม่มีทางหรอก มาฟังอาจารย์ครั้งเดียวกินให้เป็นนิสัยกินอาหารโซนสีขาวโรคมันจะได้ไม่ป่วยอร่อยเหมือนเดิมอ้วนก็จะไม่ลงพุงไปตลอดชีพอะ เคล็ดลับง่ายๆอะค่ะ นะคะเอาเชิญเลยค่ะสอบถามได้เลยนะคะ เชิญเลยนะคะวันนี้อาจารย์ไม่รีบวันเสาร์นั่งริมสระอารมณ์ดีดีนะ ดูปลาไม่มีสักตัวแต่ก่อนมันมีปลานะคะก็จะสร้างศาลาใหม่ รถก็วิ่งอารมณ์ก็ดีเอ้าเชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นพิทยาขีสุนจากจังหวัดตรังนะคะ ขอขอบคุณท่านอาจารย์นงรัตน์โมปลอดที่แนะนำให้เข้าสู่ธุรกิจไฮเวิร์นช็อปนะคะ
แชร์เลยแชร์สนั่นเลยคนนี้เอา
ค่ะ เมื่อวานนะคะคือจะแชร์เกี่ยวกับการใช้นมคอเรสตุ้มแล้วก็สเปรย์กัญชงของ เคสของลูกสาวนะคะ เมื่อวานนะคะหมอ คุณหมอนัด ไปตรวจนะคะ แล้วทีนี้นะคะผลที่ได้รับกลับมาคือ หมอลดยาไปสามตัวเลยนะคะแล้วก็คุณหมอบอกว่าน้องกันอาการดีขึ้นมากๆค่ะแล้วก็ คือมีอาการที่มือยังสั่นอยู่คุณหมอก็ปรับยาให้แล้วก็นัด นัดต่อเนื่องอีกหนึ่งเดือนนะคะตอนแรกหมอบอกว่าจะนัดสองเดือนแต่ว่าก็จะไปดูเกี่ยวกับเรื่องที่มือสั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าก็เป็นอะไรที่อ่า มันดีที่สุดเลยนะคะเนื่องจาก น้องกันเนี่ยค่ะได้ใช้นมคอเรตตุ้มแล้วก็ได้ใช้สเปรย์กันกันชงอะนะคะที่สามารถไปช่วยปรับเปลี่ยนในทุกทุกเรื่องอะนะคะให้ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะณตอนนี้น้องกัน อาการของเขาอะค่ะตื่นขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็จะพูดแบบหยอกล้อกับยายกับทุกคนที่มานะคะเขาจะมีอาการอ่าหมายถึงว่า อ่าจิตใจเขาอะค่ะดีขึ้นมากๆเลยค่ะปรับเปลี่ยนหมดพฤติกรรมจากหน้าตาที่ จ้องเขม็งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วอะนะคะเป็นปกติแล้วค่ะ ขอขอบคุณมากเลยค่ะที่ได้น้องกันคนเดิมกลับมาค่ะ อ่าแล้วก็ <coughs> จะคุยถึงคุณแม่นะคะ คุณแม่อายุแปดสิบแล้วอะค่ะท่านก็มีอาการปวดเข่าบ้างแล้วก็มีอาการภูมิแพ้นะคะก็ให้ท่านทาน ตัวนมคอเลสตุ้มกับสเปรย์กัญชงด้วยเหมือนกันนะคะตอนนี้หน้าตาของแม่นะคะจะใสปิ๊งเลยดูหน้าขาวขึ้นแล้วก็ดูดูดีขึ้นมากๆอะค่ะยังหยอกล้อท่านอยู่เลยว่า หน้าตาจะดีกว่าหนูแล้ว <laughs> ค่ะค่ะ ขอขอบคุณมากเลยค่ะขอแชร์แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะดีค่ะ
ขออนุญาตจิบกาแฟหนึ่งนาที
ค่ะอาจารย์
ของอาจารย์เป็นกาแฟดำนะคะขอบคุณมากค่ะเป็นกาแฟดำแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง
เอ่อ
นะบางคนถ้าเกิดว่าอยากกินพวกมอคค่าจะพูดอะไรเปล่าคะ
ไม่ค่ะว่าจะช่วยคุยต่อก็ได้ค่ะ
ได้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 นะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวจะขยี้เคสนี้ให้เพราะว่าอยู่ในสายตาของคุณเพ็ญพิทยานะคะ เคสนี้น้องกันนะคะคือน้องกันเนี่ยคุณเพ็ญพิทยานี่เป็นเขาเรียกว่าผู้นำเคยมีประสบการณ์และก็ประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็ติดตัวอาจารย์เลย แต่เขาจะมีปัญหาเรื่อง ก่อนที่ นมนี้จะมาก็จะมีปัญหาอย่างเดียวว่าเขาจะไปโรงพยาบาลเกือบทุกอาทิตย์อ่ะ โทรไปก็บางครั้งเวลาประชุมอ่ะ อยู่ในห้องนะคะเพราะว่าลูกน้องกันต้องเขาเรียกว่าช็อตไฟฟ้าเลยเอากันชัดๆเลยนะคะแล้วเขาจะทุกข์ทรมานมากเลยคือสงสารลูกบางครั้งก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตเพราะว่าไปทุกอาทิตย์เลยนะอาจารย์ก็สงสัยเอ๊ะทำไมเด็กอายุยังน้อยเลยเขาช็อตทุกอาทิตย์เลยนะคะ ปรากฏว่าอาจารย์บอกเอาน้องเพนมาหาอาจารย์เลย ทดลองนมให้มันรู้แล้วรู้แรดไปเลยกับสเปรย์กันชงนะ น้องกันที่เข้ามาหาอาจารย์นะตานี่เขาขวางเหมือนคนเอาเรื่องแบบนั้นเลยค่ะเขาไม่สบตาใครเลยนะ อ่ามาหาอาจารย์นะหน้าตาเขาคล้ำตาข้างล่างนี่คล้ำมากเลยนะอาจารย์ได้อยู่กับอาจารย์เลย แล้วก็คือใช้นม มันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่สองสามวันแรกเลยแสดงว่านมมันมีอาหารมันมีมันมีปฏิกิริยาต่ออารมณ์จริงๆเลยค่ะ น้องกันยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็พูดสบตาและขอบคุณทุกคนมากลายเป็นคนละเรื่องไปเลยนี่คืออาจารย์ทดสอบเองนะ นะ แล้วก็อาการสั่นของเขาจะลดน้อยลง เพราะว่านมตัวนี้มันจะไปช่วยเรื่องอารมณ์ไง แล้วมันจะไปช่วยเรื่องระบบประสาท นะคะที่เขามีปัญหาเรื่องความเสื่อมของเขาอะค่ะจนกระทั่งถึงปัจจุบันเห็นไหมคะหมอลดยาให้มันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากเลย แล้วอีกท่านหนึ่งนะคะวันนี้เขาไม่ได้เข้ามาก็ติดตัวอาจารย์เหมือนกันแหละติดตัวแต่โรคทั้งนั้นเลยค่ะ คุณนวพรพรหมที่อาจารย์เคยเล่าไอ้นุ่นใหญ่เลยค่ะ ที่อาจารย์สริยาว่าไอ้ไอ้สามคนติดตัวหายไปไหนว่าแมวกินไปข้างหนึ่งลงไปกินยาอยู่เป็นคนเก่งมากเหมือนกันนะคะเก่งมากเป็นนักธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จนะคะ แต่ก็เป็นโรคซึมเศร้าเห็นไหม ก็คือ โรคจิตอ่อนๆนั่นแหละเป็นโรคซึมเศร้านะ วันนั้นที่มาหาอาจารย์อาจารย์ก็เรียกหมดเลยคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเอออามาลองทดลองน้องนมเราหมดเลยว่ามันมันเป็นอะไรนะคะ ปรากฏว่าคืนนั้นอาจารย์ไม่ใช่สั่งให้เขาลดยานะเขามานอนกับอาจารย์ อาจารย์ก็บอกกินไปเลยนมให้มันรู้แล้วรู้แรดไปเลยนะ เขาไม่กินยาคืนนั้นแม้แต่เม็ดเดียวเขาใช้นมเขาไม่ได้บอกอาจารย์นะ ตื่นเช้าขึ้นมาปกติก็จะนอนตื่นสายมากเพราะกินยานอนหลับไหมตื่นแต่โอ้เขาไม่ต้องพูดเลยอาจารย์กระตุ้นออกกำลังกายเหมือนกับกระตุ้นคนไม่มีวิญญาณแบบนั้นนะคะ ผู้หลับแบบหลับ หลับแบบแห้งเง้งอ่ะหลับแบบแบบตื่นขึ้นมาใบหน้าก็ไม่มีความสุขอ่ะหน้าของเขาอ่ะนะ ก็ปรากฏว่าวันนั้นอาจารย์ตกใจมีใครกวาดขยะที่ที่มันบ้านสองชั้นไง ตกใจนี่ตื่นขึ้นมาได้ไงหน้าสดใสแกบอกเมื่อคืนพี่ไม่กินอะไรพี่ไม่กินยาแม้แต่เม็ดเดียวพี่ใช้นม อารมณ์ดีหน้าผ่องนะคะ อาจารย์ก็มีความรู้สึกมันมีความเชื่อมั่นมากเลยกับไอ้ไอ้โคลอสตุมของเราอะนะคะผลลัพธ์ออกมาจริงๆคืออาจารย์ทดลองหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราบอกได้เลยว่าต้องขอบคุณท่านประธานมากเลยนะที่มีไอ้เจ้าน้องสเปรย์กันชงกับไอ้โคลอสตุมของเรากับไอ้ดีท็อกสามตัวนี้โอ้ยช่วยคนไทยได้เยอะแยะมากมายเลย นะคะอ่าเชิญถามหรือสอบถามต่อได้เลยค่ะ
สบายดีอาจารย์
เอาสบายดีมาจากเวียงจันทร์หรือเปล่าเนี่ยเอา
อืม อืม ขน้อยใจลื้อเนาะอืมอยู่ผู้แนะนำคำแสงเทพมงคล ที่ได้ใช้งาน ของอาจารย์สมพรสอนศรี ว่าได้เข้ามาก็ แนะนำกับคลิปของอาจารย์ก็ ควร ฟังแต่เจ็ดโมงตอนเที่ยงของวันเสาร์วันพุธวันจันทร์เนาะทีนี้ข้าน้อยอยากถามทางอาจารย์ว่าเนาะอืมแฟนข้อยนี่มันเจ็บแอวลงขาน่ะเป็นแนวใดฮู้ป่วยกินยาหยังก็บ่ดีไปหาหมอหยังก็บ่ดีอยู่ลาวนี่แหละอยู่ติดกับชายแดนลาวไทยเฮานี่แหละด่านห้วยโกนนี่นะเดี๋ยวน้ำหนักก็ประมาณหกสิบสามนี่แหละ
นี่อยู่อยู่ประเทศลาวไหม
เจ้าอาจารย์เจ้าเจ้าเจ้า
อยู่อยู่ประเทศลาวใช่ไหมคะ
อยู่ประเทศลาวอยู่ไกลกับด่านห้วยโกน
อ่าเดี๋ยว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 แฟนฟัง
เจ้าเจ้าเจ้าครับ
แฟนฟังแฟนฟังอยู่ด้วยไหมตอนนี้แฟนฟังอยู่ด้วยไหม
อยู่ประเทศลาว ฟังอยู่
อ่า
ฟังอยู่
เดี๋ยวคุยกับอาจารย์ดีกว่าอาจารย์ต้องซักประวัติเดี๋ยวจะทำให้สวยเหน่งน้องเลยนะเอ้าเดี๋ยวตอนนี้มีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหม
เจ้าเจ้า
เอามีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหมเอาตอบอาจารย์ดูสิ
บ่มีหยังนะ
อ่านี่แฟนฟังอยู่ด้วยไหมบอกไม่มีโรคประจำตัวอายุเท่าไหร่อายุกี่ปี
บ่มีอัน เจ็บเอวลงขานะ
อายุกี่ปีคะ
อายุสี่สิบปี
สี่สิบปีไม่มีโรคประจำตัวและมีอาการอ่ามีอาการแบบไหนครับมีอาการแบบไหนบ้าง
สี่สิบ สี่สิบปี อาการเจ็บเอวลงขานะอาจารย์
อ๋อเจ็บเอวลงขาแล้วอ้วนไหม
หาหมอทางใดก็บ่ดีนะ
เขาอ้วนไหม
อ้วนค่ะ
อ้วนเจ็บเอวลงขา
อ้วนค่ะ
แล้วหมอบอกไหมว่าเจ็บเอวลงขามันมีอยู่อย่างหนึ่งเส้นประสาทที่หลังที่เอวนั่นแหละไปกดไปไปเอ่อกระดูกไปกดเส้นประสาทหมอเคยบอกไหมชาไหม
บ่บอกซ่าปลายตีนก็ซ่าอยู่เพิ่นว่านะ
อ่าใช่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 ตัวนี้ก็คือสรุปว่าอายุก็ไม่เยอะนะก็คือเส้นประสาทที่เอวของเรานั่นแหละค่ะบางครั้งมันไปกดกระดูกนี่มันไปกดเส้นประสาทมันทำให้ชาไปที่ขาข้างใดข้างหนึ่งนะวิธีการนะคะเรื่องน้ำหนักสำคัญที่สุดตัวอ้วนใช่ไหม
อ้วนธรรมดานี่แหละ
เออไม่อ้วนมากหกสิบปีนะใช้หลักอย่างน้อยใช้หลักปฏิบัติเหมือนอาจารย์ก่อนเพราะประเทศลาวก็เหมือนประเทศไทยนี่แหละนะกินผักที่อาจารย์สอนทั้งหมดแล้วได้ใช้สเปรย์กัญชงบ้างหรือยังกับนมได้ใช้บ้างยัง
นมยังบ่ได้ใส่เหือสเปรย์กันส่งหาใส่ขวดนึง
สเปรย์ ใช้ขวดยังยังเพิ่งขวดเดียวเลยใช่ไหมอืมทีนี้ไม่หนักเท่าไหร่หรอกค่ะปฏิบัติให้เคร่งครัดหลักหกประการของอาจารย์แล้วก็ใช้สเปรย์กัญชงถ้าเกิดมีโอกาสเอานมเข้าไปอีกสักถุงลองดูนะคะน่าจะดีขึ้นถ้าไม่ดีขึ้นแสดงว่ามันทับถาวรนะคะแต่ถ้าเกิดใช้นมกับสเปรย์กัญชงแล้วดีขึ้นแสดงว่ามันทับชั่วคราวนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
แต่ถ้าเกิดใช้แล้วไม่ดีขึ้นไปหาหมออีกครั้งหนึ่งถ้าทับถาวรอะไรก็เคลื่อนไม่ได้นอกจากหมอ
เจ้า
อ่าโอเคนะคะลองสั่งนมเข้าไปอีกสักกล่องดูลองดูนะ
เจ้าเจ้า เจ้าเอาขอบใจหลายๆเนอะ
จ้า โอเคค่ะ จ้ามาฟังดูนะแล้วทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเชฟจะดีด้วยลองปรับ บุปการก็แล้วกันสี่สิบปียังไม่อายุไม่เยอะเลยนะ โอเคค่ะเอาขอเชิญท่านอื่นต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตปรึกษาหน่อยครับ ครับผม ผมภูวนาถบุตรหมันจากพังงาครับ ผู้สปอนเซอร์คือ ราตรีเจริญพุ่มหิรัญครับ คือจะปรึกษาอาจารย์ว่าเมื่อวาน หมอนัดผมเกี่ยวกับ จิตเวช คือผมเครียดครับ พอผมเครียด หมอนัดไปแล้วก็ผมมีอาการปวดท้อง ปวดท้องแล้วก็แกก็ ส่งเข้าไปเอ็กซเรย์ไปเจาะเลือดสองรอบเมื่อวาน เพราะว่าผมถ่ายผมผมรู้แล้วว่าผมไม่ปกติอยู่ ผมถ่ายออกเป็นเม็ดเหมือนกับขี้แพะอย่างนี้นะครับอาจารย์ พอไปตรวจเมื่อวานคุณหมอบอกว่า คือไม่อยากจะบอกให้ใครรู้ครับอาจารย์แต่จำเป็นต้องบอกอาจารย์ คือหมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสองครับ แต่ผมก็ได้ปฏิปฏิบัติตัวมา ดีตลอดครับแต่อย่างเดียวคือที่ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้คือดีท็อกครับผม ส่วนห้าอ หกอเนี่ยผมทำอยู่ประจำครับผมปฏิบัติมานานแล้ว พอดีผมกลับมาแล้วก็พี่สาวเขา เขาทำบุญแล้วก็มี เนื้อวัวไว้ให้ผมประมาณสองกิโลเอามาทำกิน ผมก็กินไปสองสามชิ้นเลือดก็ออก เนี่ยจะขอปรึกษาอาจารย์ เริ่มขั้นต้นยังไงครับผมเพราะว่าผมก็เรียนรู้มาตั้งนานแล้วแต่อยาก คือกำลังใจอยากให้อาจารย์แนะนำขั้นขั้นตอนของการใช้สเปรย์กันชงการใช้ นมการใช้อะไรเนี่ยครับ
เอาเอาโอเคนะขั้นตอนแรกนะ
เพราะว่า ผมมีความผมมีความเครียดอยู่ครับผมมีความเครียดมากตั้งแต่ผมทำงาน
เอาโอเค เอาโอเค
ราชการ
อาจารย์เข้าใจแล้วนะ อันแรกเลยนะอันแรกเลยนะฟังอาจารย์นะ
ครับ
แรก ก่อนคือเรื่องจิตของเรา ระยะสองมันจะระยะ นะระยะธรรมดามากเลย ต้องคิดเลยนะคะว่าไอ้เจ้ามะเร็งนี่แหละ ฉันจะไปหาสาเหตุของมันและฉันจะกำจัดที่สาเหตุของมันเองไม่ได้โตใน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 ร่างกายของฉันหรอก จิตของเราต้องอย่าไปกลัว เอาได้ยินอาจารย์ไหมปิดปิดปิดไมค์ก่อนแล้วฟังอาจารย์อ่ะ จิตสำคัญที่สุดเลยค่ะ ใครที่เป็นมะเร็งนะคะอันดับแรกอันดับหนึ่งเลยควบคุมจิตก่อนเลย นะ ควบคุมจิตเลย สองมันเพิ่งเริ่มหรอก ไปกลัวอะไรมันนะคะเพราะมันมีสาเหตุรู้อยู่แล้วสาเหตุเมื่อกี้ว่ามาจากตรงไหนจะรู้แล้วแหละ นะคะ ทีนี้ต้องบอกว่ามะเร็งมันมีสาเหตุ มันแก้ได้ถ้าเกิดเราไปกำจัดที่สาเหตุมันก็ไม่โตแล้วเราก็เพิ่งเป็นระยะที่สองก็โชคดีดีใจที่หมอไปตรวจพบ อันที่สองนะคะมีความสุขก่อนเข้ามาหาอาจารย์ทุกวันต้องอัพจิตใจของตัวเองก่อนถ้าเกิดว่าเราไปเครียดวิตกกังวล รักษายังไงก็ไม่ผ่าน เพราะความเครียดความวิตกกังวลมันจะทำให้ตัวเม็ดเลือดขาวมันต่ำภูมิคุ้มกันต่ำพอต่ำเสร็จแล้วมันตัวช่วยที่กินมะเร็งมันต่ำเสร็จแล้วแล้วตัวไหนจะไปช่วยเรา ตายเป็นตายไม่ต้องเครียดคิดบวกอย่างเดียวไอ้สองมันธรรมดาห้าก็ยังมีชีวิตอยู่เลยบางคนน่ะที่เขาปฏิบัติแบบนี้ไปกลัวอะไรมันนะคะ นะคะทีนี้พอปรับเรื่องอารมณ์เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมเรามีปัญหาเรื่องลำไส้ไงมันก็เลยก่อมะเร็ง ถ่ายแบบขี้แพะมันก็ออกมาเป็นแบบนี้หมดนะคะ ล้างลำไส้ของเราให้สะอาด นะซื้อดีท็อกไปเลยล้างให้บายใจล้างแบบไม่มีความเครียด พอล้างเสร็จแล้วก็ยิ้มยิ้มย่องเลยไอ้ขี้ถูกกระปรกออกไปแล้ว แล้วก็เพาะไอ้จุลินทรีย์ตัวดีไปเลยค่ะ นะจุลินทรีย์ตัวดีครั้งนี้ครั้งแรกท่านใช้ครบเลยสามตัวนะต่อไปค่อยปรับก็คือใช้สเปรย์กันชงมันไปลดเรื่องการอักเสบของเซลล์ ไอ้นมมันไปช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันเรื่องสร้าง ความมีพลังนะคะแล้วก็มีจุลินทรีย์ตัวดีด้วยแต่ท่านต้องใช้ ทู เอฟ F เอฟ ทู เอ็ม ไปด้วยเพื่อเพาะจุลินทรีย์ตัวใหม่ไปเลย มันจะไปกินหัวจุลินทรีย์ตัวที่เป็นมะเร็งในลำไส้ของท่านนั่นแหละแต่ต้องล้างลำไส้ก่อนนะ นะแล้วก็มากินอาหารประเภทผักปลูกผักปลอดสารพิษถ้าเป็นมะเร็งแล้วอย่าไปกินผักนอกตลาดแล้ว ปลูกเองอินทรีย์สารของเรานี่แหละ นะบางทีก็มีปั่นถ้าไม่ปั่นก็เอาครกนี่แหละนะคะมาปั่นพวกผักน้ำผักมันมีเอนไซม์มันมีแร่ธาตุพวกนี้พวกนี้ผู้จัดการมะเร็งทั้งหมดเลยมันมีวิตามินซีในผักมันตัวล้างมะเร็งเลย แล้วในร่างกายของเราต่อไปถ้ากินอาหารโซนสีขาวอ่ะสภาพร่างกายของเรามันจะเป็นด่างมันไม่เป็นกรดมะเร็งมันจะไม่โต เอานะในลำไส้ของเราจุลินทรีย์ก็กินหัวมะเร็งไปแล้วนะภูมิคุ้มกันเราก็กินมะเร็งไปแล้วนะแล้วตัวนี้มาทำให้สภาพร่างกายของเรา พี เอช เป็นเป็นด่างอ่ะมะเร็งมันจะไม่โตอย่าไปกินของมันของมันคืออาหารของมะเร็ง ออกกำลังกายแบบเนิบๆเลยไม่ต้องไปเครียดกับมัน นอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่เพราะโกรทฮอร์โมนจะหลั่งออกมามันตัวช่วยภูมิคุ้มกันก็เป็นค่ามะเร็งอีก นะคะ แล้วก็ท่านใช้ลองดูแล้วปรึกษาอาจารย์แบบเคร่งครัดตัดความเครียดไปเลยระยะที่สองมันจิ๊บจิ๊บ นะเรารู้สาเหตุ โอเคนะคุณภูวนาถนะตัดจิ๊บจิ๊บร้องเพลงชิวๆไปก่อนเลยแล้วก็ปฏิบัติตามอาจารย์นะจ๊ะนะ
ผมเพราะว่าผมเข้าห้องสภากาแฟมาตั้งแต่ ใช้ระบบแมนนวลอยู่ครับผมตอนนั้นผมยังไม่ได้สมัครแต่ผมฟังผมเข้าใจแล้วแต่ คือผม
ผมไม่ได้ล้างลำไส้เลย
ล้างลำไส้ผมก็ยอมรับว่าไม่ได้ล้างไม่ได้ล้าง
เพราะผมนั้นถ่ายที่ไหนเขาบอกแล้วก็ปลูกบอกแล้วว่าจะปฏิบัติอย่างอื่นถ้าลำไส้ลงสกปรกมันช่วยไม่ได้ที่อาจารย์พูดได้ยินหรือเปล่าตอนนี้
แต่ผมเครียด ครับ แต่ ได้ยินครับแต่ ผมมีอาการเครียดครับเพราะว่าพอโดนโควิดมาทางครอบครัวก็พังหมดแล้วผมก็เครียดเข้าห้องจิตเวช เนี่ยที่สำคัญที่สุดคือความเครียดครับ
ตอนนั้นแหละ ว่าความเครียดตัวก่อมะเร็งเลยตัวของจริงเลยนะ
และนอนไม่หลับด้วยครับอาจารย์ตีสองตีสาม
เออครบหมดทุกอย่าง เออครบหมดทุกอย่างเอาปฏิรูปใหม่ให้รู้ว่ามันช่วยได้นะโอเคไหม
ครับผม ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ เออแก้ใหม่แก้ใหม่ตัวก่อมะเร็งหมดเลยลองล้างให้ได้โอเคนะจ๊ะเอาขอเชิญท่านอื่นต่อเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ไม่มีใครถามเดี๋ยวอาจารย์จะปิดห้องสภากาแฟก่อนนะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้ไม่มีคำถามค่ะ แต่ว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องการใช้สเปรย์กันยกกันชงแล้วก็นมอะค่ะอาจารย์ก็คือ ตอนช่วงแรกๆที่มีเข้ามาแชร์ว่าเขากินแล้วมันก็มีประมาณว่าเป็นผื่นเหมือนมดกัดหนูก็เป็นค่ะแต่ทีเนี้ยหนูว่าเหมือนมันก็มีมดกัดจริงแล้วก็ใช้สเปรย์กันชงมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ดื่มนมก็เหมือนเหมือนกันค่ะช่วงแรกก็คือง่วงแล้วก็พอกินไปสักสามสี่วันมันก็เริ่มมีแบบท้องผูกอยู่เป็นไม่ใช่ท้องผูกถ่ายปกติค่ะแต่ว่าท้องมันก็จะแข็งๆถ่ายปอดถ่ายถ่ายลมอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันค่ะจากนั้นมันก็หายแล้วก็การหลับนอนหรือว่าการปวดเมื่อยเนี่ยก็มีเหมือนกันมีปวดเมื่อยแล้วก็พอกล่องที่สองเหลือวันเนี้ย ทานทั้งหมดสองกล่องแล้วแล้วมันก็ดีขึ้นค่ะสุขภาพโดยรวมแล้วก็มี พี่ผู้หญิงอีกคนนึงที่พูดถึงว่า มือที่ว่ากำไม่ลงใช่ไหมคะที่ว่าเป็นเหมือนข้ออักเสบอะ ไก่ก็เป็นค่ะทีนี้ไก่ใช้แพทย์แผนไทยช่วยในการนวดแล้วก็ประคบอบสมุนไพรแล้วก็ดื่มนมกับสเปรย์กัญชงช่วยตอนนี้ก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆค่ะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รอฟังเหมือนกันว่าใครจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วมีอาการเหมือนเราในการที่เรากินนมกับสเปรย์กัญชงค่ะก็แบ่งปันประมาณนี้ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไก่ไก่ไก่ผิวดีขึ้นไหมอ่ะไก่ผิวดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะอาจารย์จะไปเก็บกระถินในผิวเหี่ยวเหี่ยวเวลากำเนี่ยมันจะเหี่ยวเหี่ยวตอนนี้ผิวมันดีขึ้นแล้วก็ผมผมที่เคยร่วงเวลาอาบน้ำมันมันจะมีไปตันท่อใช่ไหมคะมันน้อยลง แล้วก็มีไรผมเกิดขึ้นค่ะอาจารย์ แล้วลูกสาวก็ชอบค่ะเพราะว่า
เออ
ก่อนหน้านี้เขาจะนอนอยู่แล้วเขาจะเพลียพอให้กินน่ะเขาก็จะชอบค่ะแล้วก็สเปรย์กัญชงจากที่เมื่อก่อนที่ว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นกัญชงเขาก็เอาไปใช้แต่พอตอนหลังเขามารู้ที่เคยเล่าให้อาจารย์ฟังอะค่ะว่า ลูกสาวไก่อะเขาแบบจะมีปฏิกิริยานิดนึงพอเปิดให้ฟังแล้วก็อธิบายให้เขาฟังทุกวันนี้ก็ก่อนไปโรงเรียนเขาจะบอกเขาถามว่าแม่แม่สเปรย์กัญชงอยู่ไหนให้หนูสเปรย์หน่อยแล้วก็กลับมาจากโรงเรียนเนี่ยก็จะให้ลูกสเปรย์ทุกครั้งค่ะแต่เขาจะจะไม่เอาไปโรงเรียนค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
โอเคนะคะเอาท่านอื่นมีอีกไหมถ้าไม่มีเราจะได้ปิดห้องสภากาแฟแล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่ง จะได้พักผ่อนวันเขาเรียกว่าวันวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ ก็เป็นสิ่งที่ผลลัพธ์ออกมาชัดเจนหมดแล้วล่ะค่ะคือคือคือเราเชื่อตามผลลัพธ์ที่คนปฏิบัติหลายๆคนมันเหมือนกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับโรค หนึ่งโรคความอ้วนโรคไม่สวยอ่าเราจะได้สวยสักทีหล่อสักทีแล้วก็ไอ้โรคร้ายต่างๆอ่ะมะเร็งบอกแล้วไม่ต้องกลัวนะคะถ้าเกิดเรามากำจัดสาเหตุมันอยู่ในร่างกายของเรานั่นแหละแต่ว่ามันไม่โต มันมีวิธีและเซลล์ของเราก็เกิดขึ้นใหม่นะคะอย่าเครียดกับดูแลระบบลำลำไส้ให้หมดนะคะ อ่าโอเคนะคะถ้าไม่มีอะไรนะคะเราเจอเจอกันนะคะวันนี้ก็คง <coughs> จิตประภัสสรเข้าไปฟังเยอะๆนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะท่านอย่าเบื่อเด็ดขาด เพราะฟังแล้วท่านจะกิ๊กแล้วชีวิตท่านจะเปลี่ยนเลยอ่ะนะเรื่องจิตสำคัญมากเลยนะแล้วก็ opp นะคะเพราะตอนนี้เข้มข้นเลยค่ะอะไรก็ได้สุขภาพดีและเปลี่ยนแปลงชีวิตธุรกิจง่ายๆแบบธรรมชาติทำแล้วเกิดผลลัพธ์ทำให้คนมีความสุขทำไปเถอะทำให้สุดชีวิตโฟกัสไปเลยตายเป็นตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ